สนามการเมืองดูเหมือนจะทวีความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ โดยเฉพาะเมื่อพรรคก้าวไกลประกาศแล้วว่าจะส่งผู้สมัครของพรรคลงชิงชัยในการเลือกตั้งซ่อมเขต 5 จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ซึ่งจะถือว่าเป็นสนามเลือกตั้งครั้งแรกที่พรรคส่งตัวแทนลงสมัครนะคะ หลังจากที่สมาชิกพรรคเกือบทั้งหมดยกกลุ่มมาจากอดีตพรรคอนาคตใหม่ค่ะ
หากการเลือกตั้งครั้งอดีตเคลือบจังหวัดสมุทรปราการไว้ด้วยสีแดงจากพรรคเพื่อไทย การเลือกตั้งครั้งล่าสุดคงพลิกกลับเป็นอีกขั้ว เมื่อสีน้ำเงินจากพรรคพลังประชารัฐฉาบทั่วแทบทุกเขตเลือกตั้ง และแม้แชมป์เก่าเขต 5 อย่างนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือก จากพรรคพลังประชารัฐจะถูกใบเหลืองจากคณะกรรมการการเลือกตั้ง แต่มีแนวโน้มไม่น้อยว่าแกนนำรัฐบาลจะเลือกผู้แข่งขันคนเดิมคนนี้ร่วมชิงชัยในสนามนี้อีกครั้ง
ก็ชนะเขาเป็นหมื่นนะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง ก็พูดตรงๆอย่างนี้ ก็พิจารณากันเองว่า ความดีความชั่วความจริงใจคนทำงานไม่ทำงานเนี่ยประชาชนรู้ ไม่มีใครเสกสรรปั้นแต่งได้เด็ดขาด สมุทรปราการเนี่ยเป็น เขตเลือกตั้งที่ ยาก เพราะพี่น้องที่มาจาก ประชากรแฝงนี่ก็เยอะ นะครับมีมากแต่อาก็อยู่มาเพราะบ้านเกิดอยู่ที่นั่นจะให้ไปไหนก็ไม่ได้ ก็ต้องอยู่อย่างเงี้ย จนตายไปข้าง พูดง่ายๆ
ดูผลการเลือกตั้งเมื่อ 24 มีนาคม 2562 ปรากฏว่ากรุงศรีวิไลสุทินเผือกเอาชนะไปด้วยคะแนนเสียงประมาณ 41,700 คะแนน มากกว่าอันดับที่ 2 อย่างสลินทิพย์สุขวัฒน์จากพรรคเพื่อไทยที่ได้ไปประมาณ 33,000 คะแนน ยิ่งมองไปที่อันดับ 3 อดีตพรรคอนาคตใหม่ที่วันนี้เตรียมผลักดันผู้สมัครเข้าแข่งขันในนามพรรคก้าวไกลได้คะแนนในครั้งนั้น 31,400 คะแนน ตีตัวเลขออกมาแบบนี้ชัดเจนว่านี่คือหนึ่งในเขตเลือกตั้งที่ทั้งเพื่อไทยและอนาคตใหม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ตัดแต้มกันเอง เพราะคะแนนรวมของแกนนำพรรคฝ่ายค้านทั้งสองพรรคมีมากกว่าแกนนำรัฐบาลอย่างพรรคพลังประชารัฐไม่น้อยกว่า 20,000 คะแนน นั่นทำให้การเลือกตั้งซ่อมครั้งถัดไปถูกจับตาไม่น้อยว่าจะมีการหลีกทางเทคะแนนให้จากฝั่งพรรคร่วมฝ่ายค้านด้วยกันหรือไม่และยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อพรรคก้าวไกลฉวยจังหวะเวลาประกาศชัดพร้อมจะส่งผู้สมัครเข้าแข่งขันในสนามแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งพรรคการเมือง แต่ยังมีประเด็นที่มองข้ามได้ยากเมื่อเทียบผลการเลือกตั้ง2ครั้งล่าสุดพบความเปลี่ยนแปลงในพื้นที่สีแดงของพรรคเพื่อไทยจากการเหมา6เขตจากทั้งหมด7เขตเลือกตั้งในจังหวัดเมื่อปี 2554 ล่วงเลยมา 8 ปีกลับกลายเป็นพื้นที่ปราการเหล็กของพลังประชารัฐมีเพียงอดีตพรรคอนาคตใหม่หรือพรรคก้าวไกลเท่านั้นที่สามารถสอดแทรกไปได้ในเขตเลือกตั้งที่2